สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ยุ่งจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนเข็มค่ะ ของจักรโพ้งรุ่น บี สี่ สี่ นะคะ เวลาเปลี่ยนเข็มก็เปลี่ยนง่ายมากๆเลยค่ะ จะมีไขควงค่ะที่ใช้ในการเปลี่ยนเข็มอยู่ด้านหน้าตรงฝาครอบจักรตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นไขควงหกเหลี่ยมที่ใช้ในการเปลี่ยนเข็มค่ะเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเข็มกันเลยนะคะ ตัวไขควงตัวนี้นะคะ เป็นไขควงหกเหลี่ยมค่ะ เวลาไขน็อตนะคะ ให้ไขน็อตด้านบนตัวนี้นะคะจะมีตำแหน่ง A และ B ค่ะ ถ้าหมุนน็อตด้านบนนะคะ เป็นการถอดเอาเข็มซ้ายออก แต่ถ้าหมุนน็อตด้านล่าง เป็นการถอดเอาเข็มขวาออกนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะถอดเข็มซ้ายออก ให้หมุนน็อตด้านบนตำแหน่ง A ค่ะ ใช้ไขควงหมุนน็อตให้คลายออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคลายออกมาให้น็อตหลุดนะคะ คลายออกมาเล็กน้อยแล้วก็ดึงเข็มออกมาได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะถ้าถอดเข็มซ้ายออกมาแล้วนะคะ เวลาจะโพ้งเข็มขวาค่ะ ก็ให้หมุนน็อตกลับไปให้แน่นเหมือนเดิมด้วยนะคะ ไม่ให้น็อตหลวมออกมาด้านนอกค่ะ แบบนี้ก็สามารถโพ้งกับเข็มขวาได้เลยค่ะ สำหรับการใส่เข็มของจักรโพ้งนะคะ ตัวด้ามเข็มค่ะ จะมีด้านกลมกับด้านแบนนะคะ เวลาใส่ค่ะ ให้เอาด้านกลมไว้ด้านหน้านะคะ ด้านแบนเอาไว้ด้านหลังค่ะ คลายน็อตด้านบนออกมาก่อนนะคะแบบนี้แล้วก็ใส่เข็มเข้าไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ด้านกลมเข้าหาตัวเราแบนเอาไว้ด้านหลังค่ะ ดันเข็มขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นมือค่ะ สังเกตนะคะ การใส่เข็มของจักรโพ้งค่ะ ทั้งเล่มซ้ายและเล่มขวานะคะ เวลาใส่แล้วตัวเข็มจะมีความสูงไม่เท่ากันนะคะ โดยเข็มขวาจะมีความยาวกว่าเข็มซ้ายเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เป็นปกติของเข็มจักรโพ้งค่ะ